เลข
ไม่รู้
ขึ้นไหมครับ
หวางหวางทำให้หน่อย
หายหมดเลยเนี่ยเดซี่ก็หายลิงก็หายตอนเนี้ยหายหมดเลย
บอกค่าบอกค่า remake story ให้หน่อยลุงเบอร์
อะไร
ไปกับใครอะเมื่อกี้ผมก็ได้ยินอยู่อะ
เลขสี่เลขสี่เลขสี่
ของผมรีเมคอะขึ้นไหมอะ
เลขหนึ่งหนึ่งสามสองครับ
ตัวเลขอยู่ปะ
ก่อนที่แม่มาตีกูอ่ะกูมองเลยว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะตีกันเองก่อนอ่ะดูเชิงนะไอ้เหี้ย
ขึ้นปาเจกิ
ขึ้นขึ้นครับแต่รอรอคนรับรับได้ไหมครับประกาศนะครับ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเราประกาศก็ได้ครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยกูให้มึงหนีก่อนได้เลยไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยเหรอ
เออ
ไปเติมน้ำมันกันนะ
เออ
อารินอยู่ครับอารินอยู่
เฮ้ยผมโดนชน
อ๋อเขาไป
ใครอะเพื่อนลุงเหรอ
เขาไปฟาร์มเขาไปฟาร์มเจอคนโง่ด้วยไอ้เหี้ยประเด็นอะ
เพื่อนลุงเหรอเมื่อกี้
ไม่เขาไปฟาร์มไอ้นี่ไงไปขุดเอ่อเขาไปกัญชาไง
อ๋อ
เก็บกัญชา
ฮะรับทราบครับรับทราบ
อะไรเขาว่าอะไรอะไอ้ตัง
เขาบอกว่าไม่ไหวกลับมาบ้าน
มึงไม่เติมน้ำมันเหรอไปเติมฝั่งนู้นก็ได้มั้งขับรถ
เติมเนี่ยเติมใกล้ๆนะ
เฮ้ยเจอใกล้เดี๋ยวคนก็มาดิมันชนปั๊มมีอะไรกระเด็นนะมึงต้องไปข้างบน
อ่าโอเคลงบอสสรุปให้ผมกลับหรือเปล่าวะบอสผมกำลังไปเติมน้ำมันข้างบนครับโอ้โหพี่โนมาแล้วพี่โนมาตามไล่ผมแล้วบอส
ไหวเขาตามไม่ทันด้านหลังโล่ง
อะไรนะครับบอส
บ้านแม่งก็มีให้เติมแม่งก็ไม่เติม
มาเจออะไรครับเนี้ย
มึงไปไหนข้างบนนู้นที่
ไม่เอาผมชอบปั๊มนี้อ่ะนั่นตำรวจเหรอ
หมอไอ้ไฟ
ผมว่าไม่น่าใช่นะเร็วขนาดนั้นอ่ะ
หมอเอาปั๊มดิ
ปั๊มก็แย่แล้วลุงเขาเรียกว่าวิธีกลับหลังแบบ
เฮ้ยตำรวจตายตำรวจล้ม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 
บอสผมกำลังกลับบ้าน
เนี่ยไดโนเสาร์เนี่ยไดโนเสาร์อะไดโนเสาร์อะไดโนเสาร์ขวาไงอย่าเข้าทางตรงนะ เจ เค มาเยอะมันต้องกลับไปที่เดิมอะ
ลุงรู้ได้ไงลุงเป็นลุงเป็นศพลุงไม่รู้ลุงอย่ามาหลอกผม
ช่วยมึงอยู่เนี่ยรู้ปะเนี่ย
ลุงอย่ามาปั่นผมถึงผมจะโง่แต่ผมก็โง่น้อยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ยตำรวจมาแล้ว เหี้ย มาแล้ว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 
มาทำอะไรกันครับ
มาแล้วดูข้างหน้าดิดูข้างหน้าดิดูข้างหน้าดิตกน้ำไอ้ไฟมึงขับตกน้ำแบบพีอะไรเล่าเฮ้ยเจ๋งว่ะ
มันไปได้ลุงมันไปได้ผมทำบ่อยผมทำบ่อย
ของจริงว่ะไอ้สัตว์
เออผมจะเข้าบ้านครับบอส
เปิดตู้บ้านเปิดตู้บ้านเปิดตู้บ้าน
เข้าไปแล้ว
เอาไป
เปิดเปิด
ลูก้าลูก้าขึ้นมาเปิดประตูข้างบน
รีบออกรีบซ่อมแล้วต้องรีบออกถ้ามึง
เปิดประตูข้างบน
มันจะโถม
ทราบทราบทราบ
บ้านเรา
ไอ้หนกอย่าปล่อยรถนะเว้ยกูล็อกรถนะเคบ้าง
เฮียลายน้ำเมื่อกี้ไม่เห็นเลยใส่ของจริงลายน้ำ
เอาจริงว่าลุงเมื่อกี้ฟลุก ผมพูดไปงั้นแหละ
ต้องรีบออกต้องรีบออก
เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้
รีบออกนอกนั้นถ้ารวมกันอยู่บ้าน
กระถิ่นเปิดหลังบ้านกระถิ่นเปิดหลังบ้าน
ต้องรีบออก
อยู่อยู่อยู่
ขับพุ่งตกน้ำไปเลยนะดัดน้ำข้างหน้าเขาหามึงไม่เจอแน่นอนมึงเห็นว่าพุ่งไปเลยพุ่งลงน้ำไปเลย
เฮ้ยกระถิ่น
เห็นว่าพุ่งลงน้ำไปเลย ไอ้เศษพุ่งลงน้ำไปดิ
ไม่ไป ลุงอย่ามาหลอก
ถ้ามึงรออยู่เนี่ยคือมันจะไหลเคสแล้วตำรวจเขาจะบุกมึงเสียไอ้โง่ มึงจะบื้อหรือเปล่าเนี่ย มึงต้องรีบไปไอ้ไฟ แล้วแต่มึงแล้วแต่มึงแล้วแต่มึง
ประสบการณ์การ
ยังไงมึงก็เอากูไม่เอ๋อเนี่ยกูจะพยายามให้ตัวเองเอ๋อเนี่ยมึงไม่เชื่อกูไง
ลุงใจเย็นเด้เนี่ยมันต้องรอก่อนเห็นไหมตำรวจเขายังไม่บุกเพื่อนผมเขาถ่วงเวลาอยู่เห็นไหมเนี่ย
มึงดู เจ เค มึงดู เจ เค มึงดู เจ เค
เขาถ่วงเวลาอยู่
มีมีมี
เฮ้ยใครมีถังน้ำมันเติมน้ำมันให้หน่อยดิคันขาวอ่ะคันขาว ใครมีถังน้ำมันเติมน้ำมันคันขาวให้หน่อยดิ
ตะโกนบอกเลยครับผมไม่มี
หลบประตูหลบประตู
ลูก้ามีถังน้ำมันไหม โอ้มากันเต็มเลย
เขาอยู่ฝั่งขวาตรงแถวปั๊มน้ำมันอ่ะข้างนอกอ่ะ
เขารออยู่ฝั่งขวาโรเล็ก
ใช่ใช่ออก
ซ่อมรถพี่
แถวแถวนู้นน่ะแถวปั๊มแถวปั๊มน้ำมันอ่ะ
เพียบเลยอ่ะ
การผมก็ผมซ่อมรถก่อน
ถ้ามึงไม่อยู่บ้านแล้วมึงรอสู้กับตำรวจนะเรียบร้อยไอ้เหี้ยมึงจะโดน เจ เค ตบหลัง
กล่องส้มไหม
เดี๋ยวกล้องนึง
เปิดหน่อยเปิด เปิดหน่อยเปิดให้หน่อยประตูอ่ะโอ้ย
มึงก็บอกประตูไหน
อาแปด
ประตูหน้าประตูหน้า
เขาเอาเลยนะ
มีกล่องซ่อมไหมเสร็จปะ
กล่องซ่อมมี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 ในรถเยอะเลย
โอเค ปีเตอร์มีกล่องไหม
ลูก้าลูก้าลูก้า
ว่าว่า
ไป วิ่งไปหน้าบ้านแล้วก็เติมน้ำมันอ่ะเอาน้ำมันถังมา
ได้ได้
เช็คน้ำมันก่อนสิ
ก็มาดิสัตว์
โอเค
ให้มึงเล่นเหมือนสกอตเลยอะกับนครบาลอะ
ไปแล้วเขามากันแล้ว
จริงเหรอ
เออ
เอามาไล่
เหมือนกัน
ผมไม่อยากเหมือนเขาอ่ะผมไม่อยากเหมือนเขาอ่ะ
ไม่ไม่อยากเหมือนเขามึงก็ต้องออกนอกบ้านอะเดี๋ยวประเด็นอะ แต่ตอนนี้มึงเล่นเหมือนเขาเยอะเลยอะน่าจะโซนเดียวกันมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เหมือนไม่อยากเหมือนออกเทนเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมครับ ออก
เอออันนี้ไม่เหมือนละ ไม่เหมือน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  ไม่เหมือนเลยอันนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนจริงไม่เหมือนจริงไม่เหมือนจริง
ผมไม่ชอบอ่ะแอบอยู่แต่ในบ้านอ่ะ
เออไอ้เหี้ยของเจ๊งวู้ แต่ว่า คือทางนั้นน่ะเขาโดนชนแป๊บเดียวเขาก็เข้าบ้านแล้วอ่ะ มึงจะเหมือนเขาหรือเปล่าอ่ะคือเขาจะได้อยู่ใกล้บ้านเว้ย เนี่ยแต่มึงเนี่ยประมาณเนี้ยมึงก็กลับบ้านแล้วเนี่ย
ไม่กาผมอยู่บนเขาก่อน ผมว่าถ้าเข้าเมืองผมก็โดนพวกลุงพวกลุงลุงกระทืบแล้วผมก็โดนอุ้มเคส สวน ผมไม่ไปหรอกผมจะอยู่แถวนี้
เนี่ยเนี่ยก็อยู่แถวนี้ก็คือเล่นลายเหมือนเขาเลยเหมือนเหมือน เอส ซี เลยเหมือนเดสเลยนะ
เหมือนเลยเหรอเหมือนเลยเหรอ
เหมือนเหมือนคือจะวนบริเวณเนี้ยเห็นบ้านอ่ะ แต่ เจ เค จะไม่วนอยู่แถวเนี้ยไม่เห็นบ้านคือ เจ เค จะขึ้นไปบนเขาสุดเลย
อ๋อถ้าเป็นถ้าเป็นราคาได้ขึ้นขึ้นภูเขาสุดเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวผมขึ้นสุดก่อนผมผมเล่นตรงนี้สักสามนาทีก่อน
ถ้าคือถ้าถ้าเป็น เอส ซี นะถ้าเขาเจอคนไล่หรือว่านครบาลเจอคนไล่แค่หนึ่งคนอ่ะเขาจะไม่ขี่หนีไว้เขาจะขี่หนีเข้าบ้านเป้าหมายแรกเขาคือเข้าบ้านปกติอ่ะ เจ เค เขาจะสลัดให้หลุดก่อน
อ่า
เนี่ยแบบแบบเนี้ยคือจะกลับเข้าบ้านละเนี่ย feel เนี้ย feel เนี้ย
ไม่กราบผมไม่กราบรถผมยังไม่พังเลย บอสตอนนี้ผมอยู่บนเขา สถานการณ์ปกติดีไม่มีอะไร
ต่อไปผมจะล่อตำรวจทั้งสอนอมาอยู่ที่ผมจะส่งเวลาให้เพื่อน
อะไรลุง
มึงจะได้หน้ามึงบอกไว้ผมจะล่อตำรวจให้เพื่อนผมจะล่อตำรวจทั้งสอนอมึงพูดแบบมึงจะหล่อเลย
โอ้ลุงสอนอมันก็ใกล้ไป
เขาเรียกว่าลายโง่เห็นไหมปกติคนปกติอ่ะคนขับรถเป็นเขาจะไม่ชนตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีมันจะมีหินโผล่มานิดนึงอ่ะ
มากันแล้วมากันแล้ว
เนี่ยปกติคือมึงจะเข้าบ้าน เนี่ย คือถ้าเป็น เอส ซี จะเข้าบ้าน
ไม่เข้าผมไม่เหมือนลุงจะบอกว่าผมเหมือนแล้วผมไม่ชอบ
เอาท้องลงได้สวยตีลังกาหนึ่งทีท้องลงนั่นแหละเขาเรียกว่าลงสวยแล้วลงสวยเสร็จแล้วขึ้นไปบนเขาต่อเพื่อหลอกล่อ
ไม่ขึ้นตำรวจ
ถ้าเป็น เอส ซี จะกลับบ้านแต่ตำรวจมาคันเดียวแต่ว่ามึงไม่หนีมึงเลือกที่จะกลับบ้านเล่นใกล้บ้านเนี่ยมึงคือ เอส ซี ละ กับนครบาลละ
ไม่เอาไม่เหมือน
งั้นมึงก็ต้องขึ้นไปนั่นแหละสุดยอด เออมึงก็มีเป้าหมายของมึงนะเนี่ยไอ้เหี้ย ขึ้นไปข้างบนเลยมึงรถมึงขึ้นได้มึงจะ โค้งทำเหี้ยอะไรล่ะเนี่ย เนี่ยขึ้นขวาไปดิเนี่ยเออขึ้นขวาไปแล้วก็ขึ้นซ้ายมึงก็ขับเบาๆหน่อยก็ได้มึงจะขับแรงไปไหน
รถ speed ต้นมันโหดอ่ะ
เออระวังหินข้างหน้า
โอ้โหลุง
ระวังรถคว่ำนะว่าคว่ำ เบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้เหินไปเลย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 เออ เหินสวยแล้วก็ตรงไปตรงไปเหินอีกทีนึงเหินยาวเหินยาวเหินยาวไม่ต้องเบรก
ลุงมันสะบัด
คุมรถได้อยู่สิไอ้เหี้ยรถคว่ำแล้วเนี่ยปีนลังกาแล้วเนี่ย เนี่ยเหินไปดิเออ เหินต่อไปเลยมึงจะเลี้ยวทำไมแล้วเฮ้ยมึงเหินต่อลงไปดิถ้าเหินตะกี้มันสวยแล้ว นะ สภาพนี้จะจอดซ่อมรถจะไม่เข้าบ้าน ถ้ามึงหนีแล้วอ่ะมึงเข้าไปในโกดังก็ได้มึงก็จอดซ่อมรถอีกทีนึง ขึ้นเขาไปขึ้นเขาไปหักหักซ้ายไปหักซ้ายไปหักซ้ายไปหักซ้ายถ้าหักซ้ายมันจะยิงไม่ได้นั่นแหละไอ้เหี้ย แต่ไม่ใช่หักซ้ายด้านหน้าทิ่มขนาดนี้ ลงไปดังไม่แตกเราถึกมันโง่ไอ้เฉยอ่ะ
โอ้ยเฉย
ไม่ไม่ไม่ถ้ามึงขึ้นขึ้นทางแบบนี้มันจะยิงไม่ได้มันจะยิงไม่ได้ถ้ามึงเลี้ยวไปมันจะยิงได้มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เศษ
ต้องขึ้นยังไงอะลุง
ไม่มึงก็ขึ้นไปดีมึงจะลงมาทำเหี้ยอะไรเราขึ้นไปนั่นแหละขึ้นไปมันยิงไม่ได้
หลังขวาแตกหลังขวาแตก
อย่าลงอย่าลงถ้าลงไปคนจะฉีดยิงคนจะยิงอย่าคุยอย่าเรียกบอสบอสช่วยอะไรมึงไม่ได้นอกจากตัวมึงเองบอยก็อยู่บ้านไอ้โง่
บอสอยากแตกอยากเข้าบ้าน ขออีกรอบหนึ่ง ลุงขอการผมอีกรอบหนึ่ง
ลดความ
ทำให้ลุงผิดหวัง
ลดความนั่นน่ะ ความนั่นน่ะไอเศษต้นไม้ก้อนหินไอ้เหี้ยสวยลงสวยนี่เขาเรียกว่าลงสวยยังไหวอยู่ถ้าลงไปข้างล่างยิ่งโดนเพราะมึงไกลจากบ้านมึงต้องขึ้นเขา โดนโดนมึงต้องอยู่ตรงนี้มึงโดนนั่นไงไอ้เหี้ยต้องขึ้นเขาแต่ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้
หลังซ้ายแตกหลังแตกหมดคันนี้หลังแตกหมด
ต้องขึ้นเขาเขาขวาเนี่ย เชียร์กูด้วยไอ้เหี้ย
ผมมันขับรถไปยากอยู่เนี่ยลุงมันขึ้นยากอยู่เนี่ยลุง ตำรวจอยากซ่อมมาคุณชนผมอ่ะ
สวยเหลือหน้าขวาแล้วเดียว
ตำรวจ
แตกหมดแตกหมดแตกหมด
แตกหมดแล้วเหรอ เรียบร้อยเกม
ยังแตกไม่พอตำรวจมันยังซ่อมอยู่
บล็อกได้บล็อก
บอสผมน่าจะโดนอุ้มสวนน่ะบอส
โดนที่อะไรตำรวจอยู่ไอ้สัตว์มึงเห็นตำรวจยังไง
โอ้ย
มึงไม่โดน
บอสผมเจ๊งกระบงแล้ว
ดับดับหรือว่ายัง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 
บอสผมเจ๊งกระบงแล้ว บอส
ยังไหวอยู่ยังไหว
เขาอยู่เขา
เขากัญชากัญชาเก่ากัญชาเก่าบอกไปกัญชาเก่า
กัญชาเก่ากัญชาเก่าบอสด่วนด่วนบอสบอสโจจะข้ามแล้วบอส โจจะข้ามแล้ว
รถพังแล้วรถพังแล้วรถพังแล้ว
ลงไว้ลง
ไม่ล็อกรถอ่ะมึงโดนขโมยรถป่ะด่ะมึงต้องกลับไปล็อกรถก่อนหรือเปล่าไอ้โก้ เดี๋ยวโดนจูรถอีก
เจมกูร้องเองกูมึงร้องเลยมึงร้องเลยกูร้องเองกูร้องเอง
โอ้ยญาติญาติก็ชนไกลเกินญาติ
เอ้า ได้
ไกลอ่ะพี่ รถตำรวจมารับคันหนึ่งรถตำรวจมารับคันหนึ่ง
อันนี้คือเรา
อ้าวหรือว่าใครสวัสดีครับ
แจ็คตายแจ็คตายเอ็ดคอร์ดได้ป่ะ
สี่สองสามครับ
อาหารจะหมดอาหารจะหมด
ชุบหน่อยพี่
ผบขออาหารหน่อยจะตายแล้วอาหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงต้องคุกเข่าลุงต้องคุกเข่าผมให้ไม่
รถตำรวจอยู่ไหนอ่ะ
เร็วเร็วจะตายจะตายจะตายจะ